รักร้ายซ่อนใจ ตอนที่ 1 ตอนที่ตีรณากลับมาถึงคอนโดมิเนียมซึ่งเป็นที่พักของเธอนั้นก็เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มแล้ว และหลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย โทรศัพท์ของเธอก็มีสายเรียกเข้าดังขึ้นมาพอดี ครั้นพอเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ คิ้วเรียวได้รูปสวยก็ขมวดเข้าหากัน เพราะไม่คิดว่าสามีจะโทรหาเธอในเวลาเช่นนี้ ค่ะคุณปัด พรุ่งนี้แม่จะมากรุงเทพ เลิกงานแล้วไปเจอกันที่ร้านอาหารอย่ามัวเถลไถลล่ะ พอได้ยินสามีพูดแบบนั้นตีรณาก็เบะปากทีหนึ่ง ก่อนเอ่ยตอบ ทราบแล้วค่ะ คุณปัดมีเรื่องอะไรจะสั่งอีกไหมคะหนูง่วงแล้ว อันที่จริงแล้วเธอยังไม่ง่วงหรอก แต่เพราะที่ผ่านมา ทุกครั้งเวลาที่เธอกับสามีคุยโทรศัพท์กัน เขาจะเป็นฝ่ายตัดบทเธอก่อนเสมอ ครั้งนี้มีโอกาสเธอเลยลองเป็นฝ่ายตัดบทเขาดูบ้าง ซึ่งความรู้สึกที่ได้รับก็เหมือนจะสะใจดีไม่น้อย ทว่าสะใจอยู่ได้ไม่นาน ก็กลับต้องถอนหายใจด้วยความรู้สึกน้อยใจ เมื่ออีกฝ่ายเล่นวางสายไปเสียดื้อๆซะงั้น ในขณะที่อีกฝ่าย หลังจากวางสายเขาก็ถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนจะเหลือบมองนาฬิกาซึ่งบอกเวลา3 ทุ่มเศษ เขาไม่เชื่อหรอกว่าตีรณาจะง่วงจริงๆ ที่เธอพูดแบบนั้นก็แค่ไม่อยากคุยกับเขาเท่านั้นเอง ฐิปัถย์นอนอยู่บนเก้าอี้ริมสระว่ายน้ำโดยใช้มือทั้งสองข้างซ้อนกันหนุนต่างหมอนขายาวๆไขว้กันดวงตามองไปยังท้องฟ้าเบื้องบน คืนนี้เป็นคืนเดือนแรมทำให้มองเห็นดวงดาวแข่งกันเปล่งแสงระยิบระยับเต็มฟ้า ขณะที่ในใจ นึกไปถึงผู้หญิงที่เขาเพิ่งวางสาย ผู้หญิงที่เขาแต่งงานด้วยอย่างถูกต้องทั้งทางกฎหมายและตามพิธีการอันเรียบง่ายที่จัดขึ้นภายในครอบครัวทางฝ่ายมารดาซึ่งขาดก็แค่งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสเท่านั้น ทว่าเขากับเธอไม่ได้รักกัน เขาแต่งงานกับเธอ เพราะต้องการสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้เป็นยาย ที่จู่ๆก็ล้มป่วยโดยไม่มีสาเหตุ แต่กลับมีหมอดูคนหนึ่งทักว่า ท่านกำลังมีเคราะห์หนักอาจถึงแก่ชีวิต ซึ่งทางแก้ก็คือ ให้จัดงานมงคลเป็นการแก้เคล็ดแน่นอนว่าเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้แต่เพื่อความสบายใจของทุกคน และไม่เห็นว่าจะมีอะไรเสียหายเขาก็เลยยอมตกลง ในขณะที่ฝ่ายเจ้าสาวซึ่งก็คือตีรณานั้นเท่าที่เขารู้มาคือ เธอยอมตกลงแต่งงานเพราะต้องการตอบแทนบุญคุณของคุณยายเขาที่เคยอุปการะเลี้ยงดูกุลยามารดาของเธอมาตั้งแต่ยังเด็ก รวมถึงวัลภาที่คอยให้ความช่วยเหลือพวกเธอสองคนแม่ลูกมาตลอด อีกทั้งเธอกับเขาก็มีดวงสมพงษ์กัน คุณวัลภาหรือก็คือแม่ของเขาเองนั้น รักและเอ็นดูตีรณาราวกับลูกแท้ๆ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะแม่ของเขากับแม่ของเธอรักและสนิทกันมากราวกับเป็นพี่น้องแท้ๆเพราะโตมาด้วยกัน ทั้งที่กุลยาเป็นเพียงลูกสาวคนเก่าคนแก่ ที่คุณยายของเขารับอุปการะตั้งแต่ยังเด็ก และเลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกเป็นหลานอีกคน กระทั่งช่วงหนึ่งที่กุลยาห่างหายไปก่อนจะกลับมาพร้อมกับลูกในท้อง ทั้งตอนที่ตีรณาเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพ แม่ยังยกคอนโดของเขาให้เธอไปด้วย ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะนอกจากคอนโดห้องนั้นแล้ว เขาเองก็ยังมีบ้านที่อยู่ในย่านชานเมืองอีกหลัง แล้วด้วยเหตุนี้ พอวัลภาขอให้ตีรณาแต่งงานกับลูกชาย เพื่อเป็นการช่วยสะเดาะเคราะห์ให้มารดา เป็นเวลาอย่างน้อย1 ปี สองคนแม่ลูกคู่นั้นเลยตอบตกลงด้วยความเต็มใจ ซึ่งหลังจากที่เขาแต่งงานกับตีรณา อาการเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุของยายเขาก็เริ่มดีขึ้นจริงๆ ทำให้คนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องหมอดูหมอเดาอย่างเขา ก็ยังอดแปลกใจไม่ได้ และแน่นอนว่าความต้องการของคุณวัลภา ไม่ใช่แค่อยากให้เขากับตีรณาแต่งงานเพื่อสะเดาะเคราะห์เท่านั้น แต่แม่เขาอยากให้การแต่งงานครั้งนี้ เป็นการเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวกันจริงๆ เหตุผลก็เพราะ ปีนี้เขาเองก็อายุปาเข้าไปจะ37 ในอีกไม่กี่เดือนนี้แล้วทำให้คุณวัลภาที่เป็นห่วงว่าเขาจะครองตัวเป็นโสดไม่คิดจะมีลูกมีเมีย ทั้งยังหมายตาว่าที่ลูกสะใภ้ยืนหนึ่งอย่างตีรณาไว้ ก็เลยฉวยโอกาสนี้ ยัดเยียดเด็กนั่นให้เขาเสียเลย อันที่จริง เขาเองก็ไม่ได้สนิทสนมกับตีรณานัก เพราะช่วงวัยที่ต่างกันมากถึง10 กว่าปี จะเจอกันก็ตอนที่เขากลับไปเยี่ยมแม่ เยี่ยมยายที่กาญจนบุรี แต่ตอนที่เธอมาเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ ซึ่งคุณวรภาฝากฝังให้เขาช่วยดูแลน้องให้ดี รวมถึงให้เขาย้ายกลับมาอยู่บ้าน แล้วยกคอนโดให้น้องด้วย แล้วนับจากนั้น คอนโดของเขาก็ถูกตีรณายึดไป พอดีกับที่เขาเองก็ต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศบ่อยๆ ทำให้ตลอดหลายปีมานี้ ที่เขากลับมาอยู่เมืองไทย ได้มีโอกาสเจอตีรณาแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น กระทั่งเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้ ที่วัลภามาขอให้เขาแต่งงาน เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้คุณยาย และพอแต่งงานกันแล้ว แม่เขาก็ยังบังคับให้เขากับตีรณาย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่กระนั้น คุณวัลภาก็ยังสั่งว่า ถ้าเขาไม่คิดที่จะรักตีรณา ก็ห้ามเขารังแกน้องอย่างเด็ดขาด ต่อหน้าแม่ เขากับตีรณารับคำ แต่พอลับหลัง เขาก็ตกลงกับเธอว่าจะให้เธออยู่ที่คอนโดของเขาต่อไป ทั้งเพื่อความสะดวกของเธอเวลาไปทำงาน และความเป็นส่วนตัวของเขาเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แม่เขามา ก็ค่อยให้ตีรณามาที่บ้านแล้วทำทีเหมือนอยู่ด้วยกัน ตอนที่ได้ยินว่า แม่เขาอยากให้ตีรณามาอยู่ที่บ้าน ฐิปัถย์ยังนึกขำความย้อนแย้งของคุณวรภา ที่อยากให้เขากับตีรณามีเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนสามีภรรยาทั่วไปแต่ก็เป็นห่วงว่าเขาจะทำอะไรเธอทั้งที่ไม่ได้รัก และเพราะแบบนี้เขาเลยตัดปัญหาด้วยการต่างคนต่างอยู่ไปเลยดีกว่า ฐิปัถย์นอนมองดาวบนท้องฟ้า ขณะที่ในใจก็คิดถึงเรื่องต่างๆไปเรื่อยเปื่อย แต่แล้วจู่ๆใบหน้าน่ารักน่ารักของสาวน้อยในวันวานที่มักมีแต่รอยยิ้มแป้นแล้นสดใสอยู่เสมอก็ปรากฏขึ้น เขาตกใจราวเจอภาพหลอนก่อนสะบัดหน้าไล่ภาพนั้นออกไปทันที เย็นวันศุกร์พอนาฬิกาบอกเวลาเลิกงานปุ๊บ ตีรณาก็หยิบกระเป๋าขึ้นสะพายบ่าพร้อมกลับปั๊บ ซึ่งปกติแล้วเธอกับปองชัยก็จะกลับบ้านพร้อมกัน แต่บังเอิญว่าวันนี้เพื่อนของเธอไปสัมมนาข้างนอกเธอเลยกลับคนเดียว หนูตี้จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ ขณะที่ตีรณากำลังยืนรอลิฟต์ เสียงของใครคนหนึ่งก็เอ่ยทักขึ้น พอเธอหันไปมองตามเสียงก็เห็นชายวัยประมาณ50ปี รูปร่างท้วมเล็กน้อยเหมือนพวกอาเซีย บุคลิกภายนอกยามอยู่ต่อหน้าสาธารณชนของเขาดูเป็นคนใจดี สุภาพและน่าเคารพ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือคุณชลิตผู้จัดการฝ่ายการตลาดนั่นเอง ค่ะผู้จัดการ บ้านอยู่แถวไหนเผื่อว่าเป็นทางผ่านจะได้ไปด้วยกัน ชลิตเอ่ยถามแล้วก็พอดีกับที่ลิฟต์มาถึง เขาผายมือเล็กน้อยเป็นเชิงบอกให้ตีรณาเข้าไปก่อน ตีรณาลังเลเพราะไม่ชอบสายตากรุ้มกริ่มของอีกฝ่าย ที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูก รอด้วยครับ ขณะที่ตีรณาไม่รู้จะทำยังไงดี จู่ๆเสียงของวทัญญูซึ่งอยู่ฝ่ายไอทีก็ดังขึ้นพร้อมกับที่เจ้าตัวรีบเดินตรงมา ตีรณาลอบถอนหายใจอย่างโล่งอกที่มีเพื่อนร่วมทางก่อนจะยิ้มที่แฝงคำขอบคุณให้หนุ่มจากฝ่ายไอที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจหรือเปล่า และยิ้มอย่างใสซื่อบริสุทธิ์ให้กับผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่ชักจะไม่น่าไว้ใจ จากนั้นก็ก้าวเข้าไปในลิฟต์เป็นคนแรก ก่อนที่หนุ่มต่างวัยทั้งสองจะก้าวตามเข้ามา ตอนที่ตีรณามาถึงร้านอาหารซึ่งเป็นร้านประจำของคุณวรภาที่ต้องมากินทุกครั้งเวลามากรุงเทพนั้น เธอก็เห็นแค่สามีในนามของตัวเองมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว ครั้นพอเห็นอีกฝ่าย ตีรณาก็อดที่จะลอบถอนหายใจไม่ได้ คนอะไรไม่รู้ยิ่งแก่ยิ่งหล่อยิ่งแก่ยิ่งดูดี ยิ่งแก่ยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งแก่ยิ่งเด็ด เธอจำได้ว่าอีกไม่กี่เดือน ก็จะถึงวันครบรอบวันเกิดอายุครบ37ปีของเขาแล้วแต่ดูสิ ดูหน้าหล่อๆของเขาสิ เหมือนหนุ่มๆที่อายุยังไม่ถึง30ด้วยซ้ำไป ป้าวันยังไม่มาหรอคะ เธอเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสดใส พร้อมกับนั่งลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง ไม่มาแล้ว เห็นว่าที่รีสอร์ทมีปัญหานิดหน่อย อ้าว แล้วทำไมคุณปัดไม่โทรบอกหนูล่ะคะ จะได้ไม่ต้องรีบตาลีตาเหลือกมาแบบนี้ ตีรณาอดบ่นไม่ได้ ฐิปัถย์ไม่สนใจเสียงบ่นพึมพำของอีกฝ่าย เขาหันไปบอกพนักงาน ให้เอาอาหารที่สั่งไว้มาเสิร์ฟ จากนั้นก็กลับมาถามคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาของตัวเอง ทำงานเป็นยังไงบ้าง ก่อนแต่งงาน เขารู้ว่าตีรณาเรียนจบแล้ว และเธอก็วางแผนที่จะเรียนปริญญาโทต่อ แต่เจ้าตัวอยากหาประสบการณ์การทำงานสัก1 ปี แล้วค่อยทำงานไปเรียนไป แล้วเขาก็รู้ว่าเธอได้งานทำแล้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าทำงานที่ไหน และทำตำแหน่งอะไร ก็ดีค่ะ ตีรณาเอ่ยตอบไปส่งๆ แต่ในความเป็นจริงไอ้ที่ว่าก็ดีนั้น เธอยังมองไม่เห็นเลยสักอย่าง เพราะไหนจะงานที่วันๆได้แต่นั่งคีย์ข้อมูลกับเช็คอีเมลแล้ว เธอก็ไม่ได้ทำอะไรที่ได้ใช้ความสามารถที่ร่ำเรียนมาเลย แถมวันนี้ยังรู้สึกว่า ผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่เป็นเจ้านายโดยตรง ก็ยังมาทำก็รอกก็ติดกับเธออีก ฐิปัถย์ปลายตามองคนตอบว่าก็ดี แต่น้ำเสียงกับสีหน้ากลับฟังดูเซ็งๆ แต่ถึงจะรู้สึกผิดปกติ ทว่าเขาก็ไม่ได้พูดหรือถามอะไร ซึ่งก็พอดีกับที่พนักงานทยอยเอาอาหารมาเสิร์ฟ และหลังจากนั้น พอตีรณาเห็นอาหารหน้าตาน่ากินมากมายตรงหน้า พลันใบหน้าที่หม่นหมองตอนเขาถามถึงเรื่องงาน ก็แปรเปลี่ยนเป็นสดใส ดวงตาเป็นประกายขึ้นมาทันที วันหยุดลองวีคเอนด์นี้เธอมีธุระหรือจะไปไหนหรือเปล่า ตีรณาส่ายหน้าเป็นคำตอบ ทั้งที่ปากยังคาบช้อนส้อมที่เพิ่งส่งขาหมูเยอรมันน้ำจิ้มรสเด็ดเข้าไป เฮ้อ อาหารอร่อยๆนี่สามารถเยียวยาจิตใจ ที่บอบช้ำจากเรื่องร้ายๆได้จริงๆ งั้นคืนนี้ก็ไปค้างที่บ้าน พรุ่งนี้จะได้ไปกาญจนบุรีด้วยกัน คุณปัดจะกลับบ้านที่เมืองกาญเหรอคะ เขาทำเสียงตอบรับ แม่ไม่ได้มา ก็เลยบอกให้ฉันพาเธอกลับไปบ้านบ้าง ดีจัง ตั้งแต่แต่งงานน่ะยังไม่ได้กลับบ้านเลย หนูคิดถึงทุกคนที่บ้านจะแย่อยู่แล้ว ตีรณายิ้มกว้างด้วยความดีใจ นอกจากอาหารอร่อยๆแล้ว ก็คนที่เรารักและรักเรานี่แหละ ที่สามารถเยียวยาจิตใจในยามท้อแท้ได้ เพราะหลอกทุกคนที่บ้านว่าอยู่ด้วยกัน ทำให้ตีรณาต้องเอาเสื้อผ้าและของใช้จำเป็น มาไว้ที่บ้านของฐิปัถย์เพื่อตบตาผู้ใหญ่ที่อาจจะมาโดยไม่บอกล่วงหน้า ดังนั้นพอเธอมานอนค้างที่บ้านเขา เธอก็สามารถมาแต่งตัวได้เลย ที่บ้านของฐิปัถย์ไม่มีแม่บ้านประจำ เพราะเขาชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ที่สำคัญคือจะได้ไม่มีสายลับ คอยรายงานความเคลื่อนไหวของเขาให้ใครต่อใครทราบ แต่ฐิปัถย์ก็จะจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดสัปดาห์ละ2 ครั้ง ส่วนเรื่องอาหารการกินก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะถ้าไม่หากินมาจากข้างนอก เขาก็สามารถทำกินเองได้ ห้องของเธอฉันให้แม่บ้านทำความสะอาดเอาไว้แล้ว ฐิปัถย์หันมาเอ่ยบอกคนที่เดินตามเข้ามาในบ้าน ตีรณาพยักหน้ารับรู้แล้วตอนนั้นเองที่โทรศัพท์ของเขามีสายเรียกเข้าดังขึ้นมา เขาหยิบขึ้นมารับสายพร้อมกับเดินนำขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง ตีรณาเดินตามไปห่างๆแต่หูก็ได้ยินเขาพูดโทรศัพท์กับใครสักคนแว่วๆเป็นภาษาอังกฤษจนกระทั่งเขาเปิดประตูเข้าห้องนอนของตัวเองไป พอร่างสูงใหญ่ของคนเป็นสามีลับหายเข้าไปในห้อง ตีรณาก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ ทั้งยังทำหน้าละเหี่ยใจ เฮ้ย ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ดูดีไปหมดทุกอย่างเลย แบบนี้จะไม่ให้รักไม่ให้หลงได้ยังไง ตีรณาทำตาเพ้อๆแล้วนึกถึงตัวเองตอนที่ได้เจอฐิปัถย์เมื่อครั้งที่เข้าเรียนต่อในกรุงเทพ ตอนนั้นเธออายุ18แล้ว และความจริง เธอก็คิดว่าตัวเองแค่แอบปลื้มเขาเหมือนสาวน้อยปลื้มรุ่นพี่สุดหล่อสุดเท่ หรือไม่ก็เหมือนกับที่เธอ หลงไหลคลั่งไคล้เหล่าบรรดาสามีแห่งชาติเกาหลีบ้าง จีนบ้าง ที่กำลังมีผลงานการแสดงอยู่ในขณะนั้น ที่พอใครมีผลงานเธอก็กรี๊ดกราดอยากได้จนเก็บเอามามโนเป็นบ้าเป็นหลัง แต่พอซีรีส์เรื่องนั้นจบ เธอก็เปลี่ยนไปเพ้อสามีมโนคนต่อไป แต่กับฐิปัถย์พิริยะอังกูลแล้วมันไม่ใช่ วันรุ่งขึ้นตีรณาตื่นตั้งแต่เช้าจากนั้นก็เข้าครัวเตรียมอาหารเช้าซึ่งมีแค่ไข่ดาวไส้กรอก แล้วก็แซนด์วิชกับกาแฟ เพราะว่าเป็นอาหารที่ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงใดๆและง่ายที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ความจริงแล้วเธอก็ไม่ได้ถึงกับเรียกว่าทำอาหารไม่เป็นหรอกเพราะถ้าจะพูดให้ถูกต้องเรียกว่าไม่มีพรสวรรค์ในด้านนี้เลยทำไม่อร่อย โดยเฉพาะอาหารไทย ที่ต้องใส่เครื่องปรุงเพื่อให้มีรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มทั้งหลายแหล่ แต่ถ้าเป็นอาหารง่ายๆอย่างต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่แค่ใส่ผงปรุงในห่อลงไปก็เป็นอันกินได้ แล้วก็อาหารประเภททอดๆทั้งหลายพวกนี้เธอก็พอจะทำได้อยู่ตอนที่ฐิปัถย์เดินลงมาอาหารเช้าก็ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้วเรียบร้อย ซึ่งสร้างความแปลกใจให้เจ้าของบ้านหนุ่มไม่น้อย ไหนนะคุณบอกว่าเธอทำอาหารไม่เป็นไง เขาจำได้ว่ากุลยาเคยบอกไว้ในวันแต่งงาน ว่าเรื่องงานบ้านงานเรือนนั้น ลูกสาวของเธอคนนี้ไม่ค่อยจะได้เรื่องได้ราวสักเท่าไหร่ แหมแค่ทอดไข่ดาวกับไส้กรอกแล้วก็แซนด์วิชง่ายๆแค่นี้เด็ก10 ขวบก็ทำได้ไหมคะ ฐิปัถย์ไม่ได้ว่าอะไรเขานั่งลงประจำที่ซึ่งมีจานอาหารเช้าวางอยู่ แล้วก็หยิบขวดซอสมะเขือเทศมาบีบบนไข่ดาวและไส้กรอกจากนั้นก็เริ่มลงมือกิน ก่อนจะชะงักไปเล็กน้อยเมื่อเห็นแม่ครัวจำเป็นมองมาด้วยสายตาเป็นประกายราวกับกำลังรอลุ้นอะไรบางอย่างด้วยความตื่นเต้น อร่อยไหมคะ ก็เหมือนกับไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอกทั่วไป เขาตอบเสียงราบเรียบไร้อารมณ์ตีรณาเบะปากแล้วทำเสียงชี้ออกมาทีหนึ่งอย่างขัดใจ แน่ล่ะก็ไข่ดาวกับไส้กรอกนั่นน่ะมันไม่ต้องปรุงรสอะไรมันก็ต้องเหมือนกับไข่ดาวกับไส้กรอกทั่วไปอยู่แล้ว แต่เขาจะตอบว่าอร่อยเพื่อให้กำลังใจคนทำหน่อยไม่ได้หรือไงกัน นี่ถ้าไม่ติดว่าแอบรักแอบชอบมาตั้งแต่อายุ18แล้วก็ คนอย่างตีรณาไม่ทำให้กินหรอกนะจะบอกให้มีใครเคยบอกไหมคะว่าคุณปัดเป็นผู้ชายที่เย็นชาสุดๆไม่มี เขาตอบแล้วถ้าเธอยังไม่รีบกินเพราะมัวแต่พูดมากอยู่แบบนี้ฉันจะทิ้งเธอไว้ที่นี่แหละ ชิ ตีรณาย่นจมูกก่อนจะบ่นพึมพำ นอกจากเป็นผู้ชายเย็นชาแล้ว ยังใจร้ายใจดำด้วย บ่นอะไร เปล่าค่ะเปล่าเปล่าก็รีบๆกินเข้าเขาพูดด้วยเสียงดุดุครั้นพอเห็นเธอส่งยิ้มหน้าระรื่นมาให้ก็ชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะคิดได้ว่ามีบางเรื่องที่เขาต้องตกลงกับเธอให้ชัดเจนจึงเอ่ยออกไป มีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกกับเธอ เรื่องอะไรคะ ตีรณาถามพลางมองเขาตาแป๋ว เธอรู้ใช่ไหมว่าทั้งยายแล้วก็ประวันของเธออยากให้การแต่งงานในครั้งนี้เป็นการแต่งงานจริงๆไม่ใช่แค่การแต่งงานเพื่อสะเดาะเคราะห์เพียงอย่างเดียว รู้ค่ะ แล้วรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นไปไม่ได้ มือที่กำลังใช้ส้อมจิ้มไส้กรอกชะงักกึกพร้อมกับที่หัวใจกระตุกเธอเม้มริมฝีปากเบาๆทีหนึ่ง ก่อนเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงสดใสและสีหน้ายิ้มแย้ม รู้ค่ะ รู้ก็ดีแล้วเพราะเราสองคนจะแต่งงานกันแค่ในนามเท่านั้นพอครบกำหนดตามที่ตกลงกันไว้แล้วฉันก็จะหย่ากับเธอ ค่ะ ตีรณาพยักหน้าพลางตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทว่าใครจะรู้ ว่าข้างในเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบเค้นหัวใจของเธออยู่ อีกเรื่องที่ฉันอยากจะเตือนเธอไว้ อะไรคะ อย่ารักฉันเพราะฉันไม่อยากทำให้เธอต้องเสียใจ ตอนนี้ตีรณา รู้สึกเหมือนหัวใจที่ถูกบีบเค้นเมื่อครู่กำลังโดนขย้ำซ้ำอีกที แล้วถ้าคุณปัดเป็นฝ่ายมาตกหลุมรักหนูเองล่ะคะตีรณาย้อนถามพลางทำหน้าทะเลน ขณะที่ในใจกำลังนึกถึงเวลา300กว่าวันที่เหลือก่อนจะถึงกำหนดหย่า เดิมทีเธอมีเวลา365วันที่จะทำให้เขามาตกหลุมรัก แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้วเกือบ2 เดือนยังไม่มีอะไรคืบหน้าแถมเขายังมาพูดว่า ห้ามเธอรักเขาใส่หน้าแบบนี้อีกอย่างนี้เธอจะยังมีหวังไหมล่ะเนี่ย ฐิปัถย์เหลือบตามองคนหน้าเป็นที่กำลังส่งยิ้มแป้นแลนมาให้เขา มันจะไม่มีวันนั้นแน่นอน แหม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  อย่าเพิ่งมั่นใจขนาดนั้นสิคะเกิดวันหนึ่งคุณปัดตกหลุมรักหนูขึ้นมาจริงๆเดี๋ยวจะหน้าแหกเอานะ เธอนี่มัน ฐิปัถย์เค้นเสียงพลางขึงตาใส่แต่อีกฝ่ายจะสลดหรือก็หาไม่